สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ₺Official นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับขึ้นอากาศหนาวครับ โอ้คนเต็มเลยครับเดินกว้าง ทีมงานเรากำลังเก็บของครับ อ๋อมันนั่งก็เซมาขึ้นเรียนกระแพงเหลียง อ๋อมาขึ้นมานั่งก็เซ เดี๋ยวเบิ่งเอาใส่ว่าละมันห่วงได้วะเนาะ
ไปใกล้เลย นั่งเรียน หลายคนอยู่
เออ
ประดับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
จะถอดเสียไหมโอ้จะมึงซีแพคแท้ โอ้กล้าเป็นมัดเลย มีหอดนมมาไหมโอ้ย
อ้าวนี่ครับยังอยู่ครับ เตะได้แล้วกับเมียครับแมคโคร ถารถบนนี้ครับ ต้องรอให้รถทีมงานเราออกหมดนะครับเพราะว่ามันรวมมาแล้วครับเมื่อเช้า <coughs> ขนาดฟอร์หน้ายังยุบเลยครับ นี่ครับ ดึงดึงดึง ฟอร์หน้ามันยุบมั้ง มันดินบวมเลยนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับฟอร์หน้าแอนลงเลยครับเพราะว่า คนติดไหล ติดไหลเนี่ยมันลงมาเนาะ ไอ้วันเดี๋ยวออกคว้างไหนมันยังสิบ่ลมเนี่ย
ก็เลยเรามาเขาพี่เด้
ฮะ นี่ครับเป็นคว้างปันแลนหล่องมั่นครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแต่มินรถไปโคครับ ออกน้ำแล้วครับมันซักใหม่ไว้ครับ โอ้ขยะผลครับเต็มเดินกว้างนี่เต็มหมดเลยครับ อ้าวพ่อใหญ่คือว่าพาหลานเมียมารับเลิกแล้ว
เมียจังไหน
<laughs>
เขาเมียจากว่ามีรถเมีย
เอา
เขาว่าให้นอนอยู่นี่ล่ะพะนะมื้อ
เอา
อื่นเขาสิมาหับพะนะ
แหมเขาว่ามาหับแล้วเจ็บอ่ะเนี่ย
สิไปขอเขาวัดมานี่ไปขอเขาวัดมากิน
โอ้ขอเขาว่าจี้เขาเตี๋ยพาหลานจี้เขากินเตี๋ย
ที่เขากิน ที่เขากิน
เฮ้ย เจ้าสิออกเลี่ยมไหนมันยังสิบลม ต้องเอาเสาไฟออกอ่ะ
หมู่หนึ่งว่าให้ยับหมู่หนึ่งว่าบ่ให้ยับว่าก็เลยถอยกันมาซั่น
เฮ้ย
อยู่หั่นล่ะ
งั้นแบบเลย
ยับออกมาใครจะเอาอันพ่อหน้าออก
เออ
คือสู่เสียแต่ว่าหมู่หนึ่งว่าบ่ต้องยับดอกว่าซั่นว่ามันสิจม
เอา
จอดไว้หั่นเลยล่ะมันเอาออกได้อยู่ไหม ปิดฝาท้ายขึ้นก็เอาออกได้หรอไหม เพราะหนามันบ่ได้เกี่ยงเลย
เออ ต้องไปถอยมาอีกว่าแม่นติยังไง
ว่าที่จริงก็เวลาจังซี่แล้วคือต้องเลียนออกมาให้มันกว้างขึ้นเลยบ่ยังไงมันกว้างขึ้นเราออกได้อยู่แล้ว
เราถอยเข้าไปอีกว่าแม่นติ
แม่นเพราะหนานี่คือถอยไปส้นเวทีเลย
เออก็จอดอยู่หันแล้วเราก็ถอยไปเลยตัวเนาะ เนี่ยเออย่ำออกยังหัก
นั่นแล้ว
ใส่ออกไปเลยเขาให้เขาเสาไฟออกมันจันอยู่น่ะ
หมู่นึง เขาสิได้โสกันหมู่นึงว่าให้เอาออกซั่นนี่ ย่างไปว่าหันซุ่มทางหน่วยก็ว่าบ่ต้องเอาออกก็เลยได้ขึ้นมานั่งนี่แหละไปสองรอบแล้วเด้
เอาหันละบัดนี้แม่นบ่บัดนี้เอาเสาไฟออกก่อนนี่เจ้าถอยไปแล้วบัดนี้ให้เขาเอาเสาไฟออกก่อนนี่
แม่น
เราดึงบัดนี้ดึงไส้ออกไปเลย มันจันนี่แล้วมองหันมันเลยหันแบบมันจันมันดิ จันนี่ล่ะ
มองล้อหน้าอยู่มันรวมหรอแม่ข้างหน้า
แม่นมอล้อหลังเจ้าแม่บ่ถอยเข้าไปอีกมันจันนี่มองหันล้อนั่นทางบุญ
แม่นอยู่
แอมหลานเอวหิวเขาจะจี้เขาสู้หลานกินเดี๋ยวว่าเนี่ย
ยี่ไปแล้วสองยกแล้ว
<laughs>
ยี่ไปสองยกแล้วนี่
เดี๋ยวพี่น้องนั่งฟิงไฟแล้วครับ
นี่เขาก็ว่าอิ่มอะไรเงี้ยแต่สิกี่คนได้กินบ่เนี่ย
<laughs> โอ้ยเป็นแสบป่ะเนี่ย <laughs> น้ำแข็งบ่เหลียวอะพะโล้เลย
อากาศหนาวคน
อากาศหนาวป่ะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้เดินทางต่อไปวัดป่าธรรมรังสีนะครับ หลวงปู่เสือนะครับ เราจะไปขอคำหมากเล่าอยู่ บ่เคยไปเลยเนี่ย ปีผ่านก็ได้ไปอยู่
บ่ได้ไป เคยไปแต่วัดอันหลวงปู่อันอิหยังก่อน
ปีว่าหันหรือปีก่อนวะ
ปีก่อน ปีก่อนไปเบิ่งคลิปอยู่ แต่ปีว่าหันบ่ได้ไป
เจ้าเห็นอันวัดไผ่วะ วัดหนองไผ่อะ
หนองไผ่หม่องเขาไปเล่นนะ
ไปมันบ่ วันนี้มันสิมี เจ้า ก่อนจะฮอดวัดหนองไผ่ มันสิเป็นยูเทิร์น มันสิเป็นเชียงบิน จะเห็นเชียงบินปะ
เป็นนั่นสิ
แล่นไป คันเจ้าเลยเชียงบินไป มันสิเลี้ยวซ้ายเข้าวัดหนองไผ่แม่นบ่ วันนี้เจ้าเห็น พอจะเห็นเชียงบินปุ๊บ มันสิเป็นยูเทิร์นพอดี เจ้าก็ยูเทิร์นเลย ยูเทิร์นหม่องเชียงบินนั่นล่ะ
โอ้ อยู่ฝั่งพุ่น
เออ ยูเทิร์นเชียงบินปุ๊บ พอจะยูเทิร์นปุ๊บ บัดนี้มันสิเห็นต้นเสาไฟอยู่ มันสิเขียน พอได้ยูเทิร์นเราชิดซ้ายเลย เลี้ยวเข้าเลย มันสิเป็นอันวัดป่าธรรมรังสีอยู่ มันมีทางเข้าสองอันเด้ บ่แม่นอันแรกเด้ มันสิห่างกันส่ำนี้ส่ำหน้ารถนี่ละ ทางเข้าอ่ะ พอจะยูเทิร์นปุ๊บ อันแรกบ่ต้องเลี้ยว เลี้ยวอันสอง แล่นเข้าไปเลย แล่นตรงเข้าไป วัดสิอยู่ซ้ายมือ อยู่หน้าเชียงบินเลยล่ะ หน้ากองบินนั่นล่ะ หม่องเลี้ยวอะ
สนามกีฬาสมโภชกัน 700 ปีกัน พอดีเลยไปเบิ่งบอลมาแล้วนี่ โคราชเจอเมื่อนั้น
นี่ฮอดแล้วผู้ใดนี่ นวมๆ นี่ มันนวมหมดที่แล้ว มันว่ามือว่ามันแข็งมันแม่นแล้ว คนบ่ต้องมันเนาะ วันนี้รถมันแล่นมันเหมือนโว้ย ข้างล่างมันมีแต่น้ำนี่นี่
แม่น หม่องหั้นยังจังนั่น หม่องซักท่งอยู่
ฮะ
หม่องซักท่งอยู่ ทางใต้เป็นขี้ตมเลย แล้วถ้าคนย่างไปก็สิตกลงหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ